ฟาบริซิโอ โรมาโน่เปิดเผยว่าเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปลี่ยนใจไม่ขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมแล้วหลังเคยคิดจะขายออกไปในเดือนมกราคมนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ราชาข่าวซื้อขายนักเตะคนดังได้เผยกับทางกีฟมีสปอร์ตว่าเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีความสุขกับฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆของแบ็คขวาของทีมอย่างอารอน วานบิสซาก้า ทั้งนี้นักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีกลับมาเป็นตัวจริงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ส่วนใหญ่ในฤดูกาลนี้เขามีบทบาทเป็นเพียงตัวสำรองให้กับเพื่อนร่วมทีมอย่างดิโอโก ดาโล ก่อนหน้านี้ฟุตเมอร์คาโต้รายงานว่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอสนใจดึงตัววานบิสซาก้าไปค้าแข้งในถิ่นโมลินิวสเตเดียมแบบยืมตัวจนจบฤดูกาล โดยที่ทางท็อกสปอร์ตยังอ้างว่าคริสตัลพาเลซเป็นอีกทีมที่กระตือรือร้นที่จะนำอดีตแข้งของพวกเขากลับมาที่เซลเฮิร์สพาร์ค แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าปีศาจแดงจะสามารถหาตัวแทนในตำแหน่งของเขาได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามล่าสุดเดอะเดลี่เมลออกมาเปิดเผยว่ามีความเป็นไปได้ที่ทางทัพปีศาจแดงจะเปลี่ยนใจ นอกจากนี้วานบิสซาก้าทำผลงานดีมากพอที่จะโน้มน้าวให้เทนฮักผู้จัดการทีมเชื่อว่าเขายังมีบางสิ่งที่จะนำเสนอที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาน่าจะอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดฤดูกาลที่เหลืออยู่ เทนฮักอดีตกุนซืออาแจกมองว่าวานบิสซาก้าเป็นตัวเลือกที่ยังสามารถใช้งานต่อได้แทนดาโลในตำแหน่งริมเส้นด้านขวา ในเวลาเดียวกันรายงานยังระบุด้วยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พับแผนการดึงตัวเนลสันเซเมโดกองหลังของวูฟมาร่วมทีมไม่มีอีกต่อไปแล้ว โดยโรมาโน่เชื่อว่าเทนฮักนั้นรู้สึกแฮปปี้กับฟอร์มการเล่นในระยะหลังๆของวานบิสซาก้า ขณะเดียวกันก็คิดว่าอดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีทำได้ดีในการพลิกสถานการณ์หลังจากครึ่งแรกของฤดูกาลโดยเขาบอกกับ จี เอ็ม เอส ว่าใช่ผมคิดว่าวานบิสซาก้าทำได้ดีมากการเปลี่ยนสถานการณ์ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะช่วงแรกของฤดูกาลมันซับซ้อนมากตอนนี้เอริก เทนฮักมีความสุขกับฟอร์มการเล่นของเขา เชื่อว่าหลายคนคงงงไปตามๆกันเมื่อได้เห็นวานบิสซาก้ากลับมาลงเป็นตัวจริงในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดและแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือของเขาเมื่อได้รับเลือกให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงซึ่งน่าจะรับประกันได้ว่าเขาจะได้อยู่กับสโมสรต่อไปโดยเจ้าตัวย้ายมาจากคริสตัลพาเลซด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเก้า เขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากกับปีศาจแดงมาแล้วในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นี้ได้ลงเล่น เจ็ด นัดรวมทุกรายการ วานบิสซาก้าลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วช่วยให้ทีมของเขาคว้าชัยชนะ สอง ประตูต่อหนึ่งและทำให้พวกเขาได้ลุ้นแชมป์เต็มตัว ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ